สวัสดีครับ สวัสดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวคนละครึ่ง เรื่องร้านค้าคนละครึ่งรับเงินเข้าทุกวันไม่เว้นวันหยุดแล้ว เริ่มวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง Earn and HUNSA นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn and HUNSA ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับร้านค้าคนละครึ่ง ผมก็มีข่าวดีมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ คือทางกระทรวงการคลังพร้อมโอนให้ร้านค้าในโครงการคนละครึ่งทุกวันไม่เว้นวันหยุดแล้วนะครับ เริ่มวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ซึ่งก็คือวันเสาร์นี้นะครับ เนื่องจากกระทรวงการคลังได้คำนึงถึงความสำคัญในการช่วยเหลือร้านค้ารายย่อย โดยเฉพาะหาบเร่แผงลอย ที่จำเป็นต้องมีเงินหมุนเวียนในการค้าขายได้อย่างต่อเนื่องทุกวันโดยยอดจ่ายของประชาชนครึ่งหนึ่งที่ใช้จ่ายกับร้านค้า ร้านค้าจะได้รับยอดรวมโอนเข้าบัญชีที่ลงทะเบียนทุกสิ้นวันในช่วงตีสองถึงหกโมงเช้าตามระบบชำระเงินของธนาคาร สำหรับส่วนที่ภาครัฐร่วมจ่ายอีกครึ่งหนึ่ง ร้านค้าจะได้รับในวันถัดไปในช่วงห้าโมงครึ่งเย็นนะครับ ถึงหนึ่งทุ่ม โดยไม่เว้นวันหยุด ก็มาอัปเดตข่าวดีสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง earnaunhunsa ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ